ัปดีมานิจิมาเขียนแผนรายได้ของขอที่หนึ่งของอินดีน้เนาะแต่ว่าอันนี้ก็เขียนไว้ละเขาจะเริ่มทวิตมีสองสองไซส์ให้เลือกเนาะไซเอ็กกับไซเอลเนาะรายได้สูงสุดไซส์เอ็มห้าพันสองร้อยบาทรายได้สูงสุดไซเอลมันสี่พันสองร้อยบาทเนาะอันนี้มาเริ่มกันเลยเนาะมันไปจางไหนเนาะอันนี้มันตัวเขาเองเริ่มข้ามาเป็นผู้บริโภคเนาะไปไป <c oughs> ประชาสัมพันธ์ให้ได้ยังหน่อยสองคนเนาะ จะเท่ากับสี่0ันหลังจากนั้นเท่าน้ำสองคนนี้ให้กระยเป็นสมันต์ต่อให้ได้อีกสองเป็น4ีท่าเกิดแล้ว 1, 2สองแล้วชั้นที่สามกับก็เข้าเนาะให้ประชาชนพันเดียวกันเพราะว่าตามสูตร 1, 2, 3เริ่มเฮ็ดจะถึกตัวหนุมานหกพันบาท ต่อวนัวนอะสามสามล้านชิ้นที่ก็คือเขาน่าแตกออกแตกออกแตกออกอ๋อแตกออกปอลค่าเองคนละอืมมันชิบหยุดล้วตอนนี้นะเท่ากับสามหมื่นสองพันบาทส่วนชั้นที่ห้าเท่าไรมาจะถึกอยู่สี่หมื่นแต่อ่าคือว่านี้อันนี้เพิ่นจะให้รายได้สูงสุดของสองบเป็นสี่หมื่นบาทต่อว,วันเนาะอ่ะ